มุมนี้ก็จะเป็นมุม พืชผัก ปลูกไว้กินเอง เป็นผักปรัง แต่วันนี้จะเก็บโหระพา เก็บ ไปแกง เขียวหวานสักนิด ปลูกเอง กินเอง ก็ประหยัดต้นทุน เพราะว่าเวลาเราใช้เราก็ใช้ไม่เยอะ ซื้อจากตลาดก็กินไม่หมด กำหนึ่งก็กินไม่หมด ก็เป็นมุมเล็กๆนะคะ พื้นที่มันจะไม่เยอะมาก นี่จะเป็นต้นนี้หนา ผักปังอาจจะเยอะ จะเลื้อยไปเรื่อยๆ เต็มไปหมด อันนี้ก็จะเป็นมะกรูด มะนาวก็คงอีกนานกว่าจะมีลูก ก็มีต้นมะกอเกิดขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้แตงโม หรือฟักทอง ไม่รู้ต้นอะไรก็ไม่รู้ ขึ้นใหม่ ผักปังเม็ดเยอะมากเลยอันนี้ ชุดนี้เป็นผักปังเม็ด แล้วก็เป็นต้นมะยม มะยมลูกก็ยังดกอยู่นะ ยังมีเยอะอยู่ ยังมีให้เห็นข้างล่างเยอะ หน้า แต่ผักปังอะเยอะมาก